Hostile activity. Op four last.
ว้าว
Op four eliminated.
นี่แหละครับของเขาเรียกว่าปั่นของจริง
ไม่ไหวแล้วสินะ
แล้วพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าอะไร
ไม่ไหวแล้วสินะ ไหนๆเขาก็รู้ว่าแฮกแล้ว เปิดแล้วอะผมเปิดโปรแล้ว เอาเต็มที่เลย
จัดมาขอรับเซิร์ฟใหม่พี่อะไรกันมันมาก
ทำไมเจอแต่ secure area เอ้ยทำไมมันเจอแต่ด่านนี้วะ ไป
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
ต่อยแม่ง
ใช่ตัวที่บอกว่า
ต่อยแม่ง
Locate the biohazard container.
ติด
นั่นน่ะ
ติด
ผมไม่มีใครมาล่า
ติดเออ
เกินไปคุณหนุ่ม
ตรงพี่มีตัวหนึ่ง โอ้โหเพื่อน พุ่งมาขนาดนี้เลยเลยครับ แม่
มันจะวิ่งเข้าห้องพี่ก้อง
แฮ่
ตรงห้องตรงห้องเล็กอ่ะ
เฮ้ยมันวาง
แอบปากเกมมองใช่
ผม
ว่าแปลว่าอยู่ฝั่งนี้ว่าอยู่ฝั่งนี้
Op four, last operator standing.
ก็พ่อหนูผมทำเองผมทำเอง
เอ้ยเอ้ยไฟไหม้ตัวเองวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออนั่นแหละสวย
ใครยิงอ่ะ โดนหัว
เออเขาเรียกว่าแลกคืนใช่ไหมล่ะ
Successful.
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
มีการล้างแค้นเกิดขึ้น
ไม่ไม่ผมยิงผมยิงดักอยู่
เออ เออสุดยอด
ไอ้
Need to protect the biohazard container.
มาโอ้โหห้อง โอ้
โอ้พี่ว่างก็ไม่กดได้บอกผมอะ
เป็นห้องที่เล่นยากจังเลยห้องนี้
เดินเดิน
วางแล้วครับ เออ
โดนปะวะไม่น่าโดน
Down to ten seconds.
โจะโจะโจะพึมพึม พอกูออกจากห้องก็วิ่งกันเข้ามา
ผมแตกพี่ก้อง
แม่งกูตกใจเลยกูหันไปยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาตรงห้องเล็กที่เราเล่นกัน
อ่ะฮะ
เอ้า
เพราะว่า แบบ
เอาห้องนี้มาอยู่ในห้องอีกห้อง
แตก เยอะนะเยอะนะ น่าจะสามตัว
กล้องหลังกล้องหลังหลังหลัง
ใครยิงกูอีกแล้วเนี่ย
หลังหลังอันนี้หลัง
โอ้โหแม่งเอ้ย เออยิงมั่วๆก็โดนหัวกระบาลได้นะครับ
อยู่ในห้องยังยัง เข้าแบบว่า
โอ้เยอะเหลือเกิน
ตัวนึง
ชัดเจนในสัตว์ <laughs> หัวร้อนนะหัวร้อนนะ
อะไรอ่ะ พูดอะไร
อ้าว เอาเพื่อนโยนระเบิดได้โยนระเบิดแก้เฉยเลย
ได้ภาษาอังกฤษเก่งครับพี่
ซื้อไอดีใหม่เฮ้ย
เฮ้ย
ของจริง
อะไรอะผมผิดอะไรอะ
แฮกไม่มีเอ้ยหัวร้อน เอ้ยเอาไอไอแบนไอนี่ว่ะโปร
Failed.
อ่ะ
All friendlies have been neutralized.
ทำไมแฮกอ่ะ
ผม พี่
เออ เฮ้ยหัวร้อน หัวร้อน
พี่ผมผิดอะไร ผมผิดอะไรเดี๋ยวผมผิด
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หัวร้อนมันจะแค่โกงเหรอไอ้คิว
อะไร ไอ้ผมก็ยิงวอลแบงเข้ากลับบ้านมาสองสามรอบเอง
ก๊อกอะ
เออ
เอ้ยหัวร้อน
ไอ้ยี่กูผิดอะไรเนี่ย
หัวร้อนมีคนแฮกว่ะ
พี่ผมไม่ได้แฮก
มีคนแฮกว่ะ
ไม่พี่ พี่ที่มันว่าผมแฮกอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
พี่
ซื้อใหม่นะไอ้กระจอก
เอ้ยเอาเฉย
แฮกไหมวะ เออเออ มันมันยิงมันล็อกเดี๋ยวตอบก่อนมันล็อกแน่ๆเราจะต้องปั่น
เฮ้ยพี่ก้องพี่ก้องใจเย็น
เราต้องปั่น
ปัด
พี่ก้องผมก็โดนนะดิพี่ก้อง
<laughs>
เดี๋ยวผมผิดอะไรอะ
ปั่นจัดจัดบอกเลย
ไอคนนี้แน่เลยที่มันโดนผมยิง wallbang ตอนแรกอะพี่
น่าใช่
ผม stream อยู่ด้วยนะประเด็น
Find the biohazard container
น่ะ
เอ้ยไม่ไหวแล้วร้อนแล้ว
location.
เดี๋ยว report ทั้งตี้เฮ้ย
เนี่ยเจอ
โหดจัด โหดจัดว่ะเฮ้ยผมผม hack ทุกคนผม hack เองอ่ะโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูผิดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูแค่เล่นธรรมดาของกูเองไอ้สัตว์
ย เออ
ไอ้เหี้ยโคตรกาวเลยเหี้ย
เออ เออ
กาวเผยกาวเฉย
หัวร้อนจัดจัดบอกเลยว่าหัวร้อนจัดจัดสภาพนี้แบบอุ่นแล้วอ่ะแบบ
พี่ก้องพี่ก้องงั้นถ้าพี่ปั่นขอปั่นด้วย
เฮ้ยเพื่อนกูโดนยิงแม่งทะลุ เฮ้ยกูก็โดนยิงเหมือนกันแม่งแฮก แล้วเพื่อน
Good work. The biohazard container has been located.
หัวร้อนเรา
Insertion in ten seconds.
ขอปั่นขอปั่นขอปั่นมันเลยดีกว่าขอปั่นมัน
หัวร้อนครับผมอ่ะ
ให้ผมแฮ ก
Five
<laughs>
แรงมาก
seconds before insertion.
โคตรเทพซ่าหัวร้อนเลย
เหี้ยกูผิดอะไร วะ
Proceed to the biohazard container and secure it.
เอออยู่ดีก็โดนแฮกว่ะเอาแฮกเฉยว่ะ ทำไมคนแบบนี้เนี่ยฮะ อย่างงงเลย
โหดปัดพี่ก้องปีนขึ้นข้างบนได้ไหมเพราะมันมีไฟฟ้าเปิดให้
เออ
มันเจาะข้างบนได้เหรอ
นี่นี่นี่เปิดตรงนี้เลยเปิดเลยเปิดเลยมันไม่มี
แป๊บนึงก็นึงกำลังกำลังเดินมา
เปิดเปิดเสร็จแล้วมาทางนี้นะ
อ่ะฮะเปิดละ บึ้มบั้ม
ความรับตัวไหม
อ้าวออกมาทำไมอ่ะ
เฮ้ย ออกมาทำไมอันนี้หาแว็กไม่ได้นะไอ้สัตว์มึงออกมาเอง
อันนี้หาว่าแฮกไม่ได้นะครับพี่
Secure the biohazard container. Cease securing the room.
เออกูสาวิ่งเข้ามาข้างใน โอ้ยเฮียโคตรโลเลยห้องครัวห้องครัวห้องครัว
เดี๋ยวอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ตายห่าเรียบร้อย อยู่บันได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 หลังบันไดหลังบันได เข้าห้อง เลยเข้าห้องเลยไม่มี
Secure the room. Protect the
โดนทุกบึ้มเลย
ใคร
biocontainer.
เนี่ย
อยู่บนในล่างพี่อยู่บนในล่าง
บันไดล่าง เข้าจะเข้าห้องครัวพี่ก้อง
Friendly, last operator standing. Hostile activity. Secure the container. Op four last.
ว้าว
Op four eliminated.
นี่แหละครับของเขาเรียกว่าปั่นของจริง
ปั่นก็ปั่นปั่น
ปั่นจัดจัด
นี่ไงหน้าเข้าหัวเนี่ยนี่ไง
เอ้ย
เฮ้ยมันบอกว่าอะไรมันบอกว่าอะไร
ไม่ไหวแล้วสินะ ไม่ไหวแล้วสินะ ไหนๆเขาก็รู้ว่าแฮกแล้วเอ้ย เปิดแล้วอะผมเปิดโปรแล้วเอาเต็มที่เลย
จัดมาขอร้องให้จัดมาขอร้อง
เอ้ยผมชอบวันนี้ผมชอบ
อยากเจองานโตเนี่ยมา
เอ้ยผมชอบหัวร้อนนะหัวร้อนจะต้องด่าว่าแฮกแล้วครับผมเนี่ย
ปวดหัวเลยเฮีย เอออะไรอะครับโอ้แพ้ผม
ไม่ไหวแล้วผมต้องเปิดแฮกแล้วทุกคน
แพ้พวกเราแล้วว่า ทานเหรอ
เอ้ย
ทานเหรอ
เป็นการเล่น casual ที่เฮฮามากๆนะครับผม
เออนี่นี่พี่
อยู่ดีๆก็โดนว่าโดนว่าแฮกเลยนะครับผม
พี่เราปั่นแบบนี้เราปั่นแบบนี้
แฮกทั้งตี้ตอนเนี้ย พี่พิมพ์มาว่าพี่จะพิมพ์ว่านี่ นี่ก็ว่าเนียน เนียน
เรียนอยู่นะ
แล้วนะ นี่ก็ว่าเนียนแล้วนะ
พี่ก้องพี่ก้องเห็นผมพิมพ์ปะ
จะโดน report toxic ไหม
To locate the biohazard container.
เนี่ย
เฮ้ยเราไม่เกี่ยวพี่เราเปิดแฮกกันเราไม่รู้เรื่องพี่
เออ
ไอ้เหี้ย
หาจัดจัดผมบอกเลยผมละอย่างชอบเลยฮะจริง
เกีย
มันก็ฟุกไปมันได้ยินเสียงวางไงพี่ก็ได้ยินตอนวางอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ ก่อนหน้านั้นพี่ก่อนหน้านั้นไอเนี่ยมันโดนผมก่อนหน้านั้น
อ๋อแต่นั้นมันเออเห็นอยู่อาจจะอันที่สองอ่ะมันโดนอยู่แล้วล่ะมันมันได้ยินเสียงวาง
วิ่งลงมาแล้วผมยิงเลยตอนนั้น
Ten seconds.
เฮ้ยเขามาแล้วว่ะ อธิบายอธิบาย
ขอนั่งหนักนะขอนั่งหนักนะคนไหนวะ
ไอคนที่เขาพิมพ์คือคนไหนวะอ๋อคนที่เล่นฟอร์สด้วยเฮ้ย
Five seconds to go.
คนสุดท้ายด้วย
เล่นฟอร์สด้วย วันนี้ถ้ายิงเขา
แฮก
Biohazard container location unknown.
ตายได้นี่เขาทุบจอเชื่อปะแบบไม่ไหวแล้ว
Find the biohazard container.
เว้ย
เออมัน
เอ้ย
มันเหมือนคนในนั้นเลยพี่ มันเด็กอ่ะลูกมันก็โตอยู่นะ
ไอ้ยาตรงนี้มันเปิดไม่ได้ใช่ไหม เข้าแล้วเหรออ๋อ
อะนี่คือใคร
ไม่เปิดเหรอ อ๋อเปิดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยผมเอาเอาแฟดเอ้ยแฟดมันเปลี่ยนเหรอวะ
โอ้ยเฮียอยู่นี่อยู่นี่อยู่ห้องนี้ มีมิล่าด้วย
ว้าว
ห้องไหน ในห้องมีเหรอ
ไหนไปถามตรงไหน
เดี๋ยวโดนไปดู โดนมาแล้ว มันโดนมายิงมึงแล้ว เพื่อนตาย
บันไดบนบันไดบน เฮ้ย เจ็ดลูกพีไฟครับผม
โคตรเทพซ่า
เอ่อพี่ก้องครับ
ดูละ
สนใจมารีเรื่องผมไหม พี่ดูเรื่องผมสิ
บอกว่ากูแฮกได้สัก
Op four last operator.
โอ้ย
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงตรงวิตรงเข้าห้องแล้วห้องมาแล้วห้องมาแล้ว สวย ไป น่าอยู่บันไดมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาพี่
Biohazard container located.
เฮ้ยโดนหัวอีกแล้ว
Op four eliminated.
ดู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 
ปั่น ปั่นจนออกเกม
ไอ้
<laughs>
ร้อนอีกปะเนี่ย ร้อนอีกปะเนี่ย
หัวร้อนนะครับแม่
ไอ้เหี้ยได้คอนเทนต์เฉยเลยว่ะ
แฮกเฉยเลยอ่ะอะไรแบบนี้
เย้กินอากาศไปเนี่ย
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ลากมั่วไปโดนหัวอีกอะไรนะครับเนี่ย
นี่
ปั่น
เขาคือเขาคือคนไหนวะคนนี้ใช่ไหม
เราโปรโมทโปรโมททวิตป่ะเนี่ย ใช่ใช่ดูรูปมันดิพี่
อ๋อหัวร้อนเลยอ่ะ
เอ้ยก็เด็กอยู่นะก็ถือว่าเด็กเท่าเท่าไอโอมเลยป่ะนะ
เอ้ยหัวร้อนออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วไป
จะโดนแคปไปด่าในกลุ่มปะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยเกิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็รู้ตัวเอง มึงเล่นกับใคร
อย่างฮานี่อย่างฮานี่อย่างชอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รู้ตัวเองว่ามันเขินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก